นั่นเป็นที่สอบประจำของฉันน่ะหลีกไป
อะไรนะ
นายมาทำอะไรที่นี่
ฉันเฝ้าระวังภัยให้เมืองนี้อยู่ไงเล่า
นั่นคือหน้าที่ของฉันที่นี่นะเพราะถ้านายไม่หลีกไปฉันว่าเราคงต้องแบ่งที่นั่งกันน่ะ
เอาเอาแบ่งแบ่งแบ่งกันนั่งเอาแบ่งแบ่งกันนั่ง
โอเค
โอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
มานั่งขี่กันอย่างนี้เมื่อยเป็นบ้าเลยวะ
เออฉันก็เมื่อยเหมือนกันเว้ย นายชื่ออะไรอ่ะ
จอห์นนี่สตอม
ไอ้แมลงปอนะแล้วนายมีพลังอะไรเหรอฮะ
ฉันมีพลังอะไรน่ะเหรอ
อืม
งั้นถอยไปสิ ไฟมา
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงไปไฟมาแรงไปเฮ้ยไหม้หมดเลยเฮ้ยไปหาผ้าห่มเดี๋ยวนะมาช่วยดับเลยสิ
เอาเลยนี่นี่ผม
ตายเหอะ
นี่นี่
มันไม่ดับอ่ะเอาเครื่องดับเพลิงมาช่วยหน่อย
ได้ได้ได้มาแล้วนี่นี่เพลิงนี่
เขาให้ฉีดไม่ใช่ให้ทุบ
เอาเอาเหรอเหรอ
ไอ้ปัญญานิ่มเลย
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยจะมึงทำบ้าอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยแก๊สโซฮอล ขอโทษนะ
เฮ้ย
ขอโทษ ฉันไม่ผิดแก๊สโซฮอลมันผิดเนอะเฮ้ย